Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.
โอเคก็บอกสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ผม GameRGhostTV นะครับเกมท่านผู้ชมอยู่เกม Star Wars ครับอยู่ใครครับ
ผมSerCypher นั่นเองนะครับ
เราจะบอกว่าเกมนี้ได้มายังไงครับเกมนี้ได้มาไง
โอเค ก็เป็นกิจกรรมของGetSteamWallet นั่นเองนะ คือจะให้ caster เนี่ยหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยนะครับเลือกเกมที่เขาจะแจกนะฮะมา แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าต้องโปรโมทให้เขาด้วยอะไรประมาณนั้นในคลิป
ใช่ครับผมนี่แล้วเราก็เลือกเกมนี้มา Star Wars แต่ด้านล่างอาจจะมีแบบเหมือนสายแลนหลุดๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบมันอาจจะแหลกคือว่ามันเซิร์ฟฝรั่งไงมันไม่มีเซิร์ฟไทยเลยนะครับ
เกมเก่ามาก
ใช่เกมเก่าไงเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยได้เล่นไง เกมนี้เป็นตั้งแต่ผมเล่นใน PS2 แล้วล่ะมาวันนี้เราจะมาเกียนกันเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยตายยังไม่ตาย
เดี๋ยว
ฟันกี่ทีเนี่ย
อ๋อนี่ไงผมเห็นพี่อยู่ตรงอันนี้อยู่อะแบบกดแท็บอะ
อุ้ยอุ้ยอู้ใครยิง เพลงอาจจะสนุกหน่อยตื่นเต้นตื่น
โอ้ย
เกมนี้โคตรเวลาตายที่อินดี้มากเลย นี่ครับนี่ก็เป็นเลือกตัวครับว่าเอาตัวอะไรดี นี่เลยสีเอ้ยไม่เอาสีแขนดีกว่า เออสีแขนก็ได้นะครับ โอเครอเกิดแป๊บนึง โอเคเราอยู่คนละฝั่งแล้วครับอยู่คนละฝั่ง
เออก็ลองกดแท็บดูผมเห็นชื่อพี่อยู่นะเพราะเราอยู่ฝั่งเดียวกันแต่มันรู้อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ฝั่งแดงไม่ใช่หรือ
ลองกดแท็บดูสิ
เกมนี้มันหายากไงหากันยากเลย
ใช่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยใครอะ
คนละเห็นคนละ เรามาเป็นสี่แขนครับสวัสดีครับเฮ้ย สวัสดีเราสี่แขนเองนะนายเป็นใครนะเฮ้ยนายเป็นใคร มาเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอปรับเสียงเพลงก็นึง ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง
อ้วอ้วโอ้โหมันโหดมากมันโหดมากเออหลับ โอ้เล่นยาก
โอเค
สำหรับผมนะ
คือผมปิดเพลงเดี๋ยวผมไปใส่ซาวผมไงซาวผมใส่ซาวเองอาจจะหมอไฟกันเองได้ดู
เอ้ยนี่ต้องสายนี้มันดาบคู่อะ
โอ้โห ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ฟันพวกเดียวกันเองได้ด้วย โคตรเท่
เออใช่ มันฟันพวกเรียนเองด้วย เดี๋ยว เอ้มันก็อยู่ไหนวะหาไม่เจอโอเคผมเกิดละ
โอเคปลุกพลังความเขิมครับปลุกพลังความเขิมด้วยการเราจะอยู่ทางไหนเนี่ยเอาอยู่ทางนี้เหรอ เฮ้ยนั่นมันใครนั่นน่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเป็นใครครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชื่อเอ้ยเอ้ยอาจจะ โอเค ครับเป็น
มันมีแบบเป็น
มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ
อู้อู้
ก็แบบตอนแรกมีเซนโลด้วย แต่คือผม
โอ้โหผมตายเร็วมากอ่ะทำไมมันฟันกันเร็วจังเลย
คือตอนแรกมีเซนโลด้วย แต่ว่าคือผมมีแล้วไง คือมีแล้วแบบ ก็อยากจะ cast นะ cast แล้วเอามาแล้ว cast นะแต่ว่า เอาเกมนี้มาดีกว่าเพราะเกมนี้แบบเกมได้ด้วย มันแบบมันต้องอยู่อีกฝั่งนึงมันจะผลักเพื่อนได้ด้วยแบบ <laughs> เพื่อนแบบผลักเพื่อนแล้วแบบ
โอ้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 โดนเออ
โอเค เราถือดาบ Star Wars มาไล่เฉือนคน เซิร์ฟฝรั่งมันก็จะมี
อ๋อเกมเมอร์โกดค่ายสองคิวละ
เซิร์ฟฝรั่งนี่มันจะ lag แล้วก็จะมี
ผมมันคิวเดียวอยู่เลย
สายแลนขึ้นแบบนี้แหละ สายแลนแบบแบบจะหลุดนะจะหลุดนะประมาณเนี้ย นั่นไงว่าแล้วต้อง lag นิดหน่อยครับเพราะหน่วงเซิร์ฟครับ
เออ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  เออโอเค ตายได้แล้ว
เฮ้ย อัลลาบลี่บัลลี่อัลลา <laughs> ก็เกรียนเกมนี้เป็นเกมที่เกรียนมาก ผมนี่เคยเล่นตั้งแต่เพทูแบบเล่นแบบตอนติดอะ
นี่ first play เลย
นะเล่ นแบบเนี้ยเล่นแบบเนี้ยเล่น Star Wars เนี่ย ว้า ว้าเออเอออุ้ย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 มันเล่นท่าได้ด้วยเล่นท่าเหรอเล่นท่าเหรอโอ้โหเล่นท่าเล่นท่าใครโหดกันมา โอ้โหใครโหดกันมาอุ้ย
โอเคเออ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 โอ้ยติดคอตายเออ
ใครเป็นอะไรนั่นน่ะ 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 อย่าเข้ามา
โอ้โหชอบมากเลยโหมดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อย่าบอกอย่าให้เข้ามาอย่าเข้ามาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรอ้า
ผมไม่เดินเดินไปเดินมาไม่เจอเกมเมอร์โกสักที
เออใช่
เฮ้ยได้เจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมวะไม่ใช่ด้วย
เออ
เออ
ตาย
โอ้ยอาจจะมึนหัวหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยเล่นโหมดดาบแล้วฟันมันจะ
ใช่เพราะว่ามัน ใช่แล้วมันจะเบิร์นไง
อะไรสักอย่างนะ
แล้วตอนนี้คือแบบมันเซิร์ฟ lag ด้วยมันเป็นเซิร์ฟฝรั่งไง คนไทยจะไม่มี
ใช่
มันไม่มีเซิร์ฟคนไทยนะครับ โอเคมัน lag นิดหน่อย นะ
เออ
โอเคถ้าจบแบบนี้ก็แบบ ก็หยุดเลยนะครับหยุดแค่แบบว่า บอกว่านี่ไงเราจะมานี่ให้ ปึ๊บ โอเค
โอ้โห เออเจอแล้วเออเออ
โดดกระโดด
เออเออกระเด็นเลย
นั่นไงเอ้ยอยู่พวกเดียวกันนี่หว่า
โอ้ ก็ใช่ไงลองกดแท็บดูสิจะเห็นชื่ออะ
อยู่ตรงไหนอะตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเดินวนมารอบโลกแล้วไม่เจอเลย
ไปเจอที่ฐานทัพใหญ่ใหญ่ของฝั่งนู้นน่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วพักพักพักกระพาพักกระพาพักพักโอ้โห ดูดูดู อ้า ตาย
หลับ
อีกแล้ว
โอเคเราวิ่ง
เอามา
นี่เราต้องมา
เฮ้ยใครนั่นน่ะโอ้โหปิวขนาดนั้นเลยโบ โอเค มา
เกมนี้มันมีปรับแบบคิวเพื่อนได้ด้วย
ใช่ไงคิวได้เลย
ชอบ
สามารถคิวได้เลย
มันผมเคยลองเปิดเซิร์ฟเล่นอยู่อะเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานวันนี้แหละมันมีปรับด้วย
โอ้โห ดู จะ เดี๋ยวแกล้งเพื่อนมันนึง ยังเกลียร์ดู เดี๋ยวเพื่อนมันไม่ให้
เฮ้ยยังไง GameRGhost
ไอเวง
เฮ้ย GameRGhost ตัวนี้
นะเออจะ
โอ้ย เออโดนอัดเอือ
เป็นเกมที่เกรียนมากเลยบอกเลย
โอ้เมื่อกี้เราฆ่า GameRGhost ได้แล้วมีคนล้าไปเสียดาย
เป็นเกมที่เป็นเกม
แล้วเพื่อนมันมาฟันผมเอื้อกระเด็นเอื้อ
นี้เป็นเกมที่เกรียนมากเลย อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นพวกเดียวกันอยู่เลย
อันนี้คนละพวกอะ มันมีท่าด้วย
ฉันเป็นแค่คนคนหนึ่งถือดาบไป มันมีอะไรนะ ไม่ ไปที่
โอ้โหโหดมาก
เดี๋ยวตรงนั้นมีอะไรนั่นน่ะเฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะเฮ้ย
เฮ้ยใครวะใครวะน่ะ หายไปไหนละ เอาหายไปละปล่อยเขาไป
เดี๋ยว สายใหม่แล้วสายหลุดโบ สายหลุดโบ
อ่ะ
โอ้ยใครมันบักอยู่ตรงนั้นมันนั่นน่ะ ดู ใครมันบักอยู่ตรงนั้นมันนั่นน่ะโอ้โห
อ๋อตรงรถไอ้อันนั้นเปล่าเครื่องบินอะเครื่องบินอะ
นั่นแหละ ใช่โอ้
ผมเห็นอยู่อะ <laughs> มันหมุนแบบ
You spend me right so many right so many
ใส่เพลงได้นะ อ๋อเดี๋ยวพอรู้ว่าตรงไหนเดี๋ยวไปหา
มาเนี่ยโอ้จ้าใครผลักเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ยใจเย็นใจเย็นอีสองอุ้ย
ตรงนี้ คิวเพื่อนเล่นด้วย
อีสอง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 
ไม่เจอศัตรูเลย
เอาหมื่นเออจ้า กระเด็นกระเด็นเออ
ที่เห็นใครลอยฟ้า
ไม่มีเซิร์ฟไทยที่โคตร double lag เลย มาเราจะเอาอนาคิงมาครับอนาคิงมาแล้วอนาคิงมาแล้ว รู้จักชื่ออยู่อนาคิงครับ <laughs> เคยดู Star Wars นี่เองอนาคิง จำชื่อได้แค่นี้เลยครับ
ผมไม่แรงกว่าไม่เคยดูเลยเล่นเกมมาแต่ไม่เคยดูเลย
ก็เคยดูหน่อยนะก็ตั้งแต่ภาคแรกยันภาค6เราภาค7อยู่เนี่ยตอนเนี้ยภาคที่มันจะออกมาใหม่
สักภาคไม่เคยดูเลยผมเนี่ย
โอ้ มันเป็นหนังเก่าไงหนังเก่ามากมันยัง ชวอนโซ่เอาอาจารย์ลูกศิษย์มาเจอกันอาจารย์กับอาจารย์กับอาจารย์อาจารย์ อาจารย์
โอ้ย
อนาคิงนี่คือแบบว่า
ที่ตอนนี้ดู เฮ้ยผมคิวได้กี่คิวน่ะได้6 คิวแล้วใช่ไหม <laughs> เยอะไปไหน
โอ้ยมันแหลกมากเลยมันกว่าคิวได้ตัวหนึ่งอะ อนาคิง
ไฮที่มันบั๊กอยู่บนเครื่องบินน่ะโอ้ย
อนาคิงนี่คือว่า อยากเล่าประวัติอนาคิงให้ฟังนะครับก็อนาคินตอนแรกเป็นเด็กที่ดีดีนะภาคหนึ่งนะครับ ภาคสองมาก็คือแบบยังดีอยู่ พอภาคสามปั๊บกลายมันเริ่มเป็นตัวร้ายตอนหลังๆเสร็จแล้วมัน ไปโดนอาจารย์เก็บก็เลยกลายเป็นดาร์คเวเดอร์อย่างนี้แหละครับเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ
น่าสงสาร
<laughs> กลายเป็นดาร์คเวเดอร์ต้องใส่แบบชุดแบบนี้เลยแบบ
โอเค
เฮ้ยดูท่าโอ้โหมันเดินผ่านในน้ำไปดู เป็นเกมที่เกรียนมากเลยเกมที่เก่าเก่ามากแล้วนะ ยัน
อู้อู้
ทำอะไรกัน
เออ
ดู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 
โอ้โหโดนอัดเออ
นี่ครับเราแกล้งเพื่อนกันเองได้ด้วยครับดูดู
หลับ ได้ปัน
เจอโอ้โหอาจารย์มาแล้วอาจารย์ของอนาคิงมาแล้วอยู่ดีหอบเอา อาจารย์
เราเล่นเป็นลุงหนวดเคลิ้มดีกว่า
เอ้า เอ้า ตายได้ไงเดี๋ยว
เราเล่นเป็นลุงหนวดเคลิ้ม
<laughs> เกมนี้ มันแหลกมากเลยเซิร์ฟฝรั่งอ่ะ
เมื่อเช้าผมลองเล่นเนี่ยโหมดปืนด้วยเห็นคนวาร์ปได้เลยแหลกจนแบบว่า
อ๋อ
อู้พอบิน
นั่นแหละมันกระเด็นบางทีไม่ก็กระเด็นเองนะ
อู้ ผมน่าจะคิดผิดแล้วที่เลือกอยู่ทีมนี้
ใช่ครับ ทีมนู้น
มันไม่มีให้ใช้อาวุธไอ้กระบองอ่ะผมของผมมีแต่ไอ้ทีมที่แบบใช้อาวุธคู่
ทีม ทีมนู้นก็ใกล้ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวที่มันบั๊กดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหฟันกันอ๋ออ๋อ
โหเห็นคนบินอยู่
เอ้า มันโหดจัง
โอ้
มันโหดจากอาจารย์โยดาเนี่ยดูดิมันเตี้ย ฟันยากมากเลย ฉันจะเล่นเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมเล่นเล่นมั่งเดี๋ยวไอ้เตี้ย
เรียกมันโหดนะเว้ย
เนี่ยเรามาดูตรง <laughs> มันยังบั๊กไม่หาย
โอ้โหมาอาจารย์นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่มาอ๋อคิวได้สามเอง ดูก่อนคิวได้แหละ
ผมได้ 12 คิวแล้ว
คิวโกสาม
เอ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่วะไม่ใช่12ได้6 คิวเหมือนเดิม
สามอยู่ละสามเอง ตึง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 
เฮ้ยใคร โอเคเอ้ยตายตายตายเดี๋ยวตาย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 เย่
รีบคิวกันหน่อยดีกว่า
โอเค
อาจจะโอ้โหเล่นเกียร์ขนาดนี้
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เล่นเกียร์ขนาดนี้อย่าสู้อย่าสู้พี่ อย่ายิ้มให้พี่เลย เล่นแบบนี้
เอือโดนอัดกำแพงโอ้ย
สวัสดีเฮ้ยอาจารย์อยู่ดีก็กระโดดขึ้นมา
โอ้มันจริง
นั่นใครนั่นนะทำอะไรกันช็อตช็อตอาจารย์
โอ้มีช็อตด้วย
โดน player 2 ฟันเนี่ยครับ
เอ้ยยังไงมันอยู่ตรงนั้นว่ะไปแจมด้วย
ตอนนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โหบิน
เฮ้ยจบอยู่แล้วเกมจะจบแล้ว เสร็จเกมนู้นชนะแน่นอนครับ ถือดาบมาแล้วดาบเรื่องแสง วิ่ง วิ่ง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  เฮ้ย
อู้ อู้ โอ้เล่นเป็นลุงเตี้ยดีกว่า
ลุงเตี้ยฟันดีกว่าเพราะมันพวกนี้ฟันยาก ลุงเตี้ยอยู่ไหนลุงเตี้ย
โอเค
อุ้ยใครมาใครมาจะปิวขอคนแรก
โอ้นั่นไง GameRGhost
ยืน
เจอละผมไม่รีบวิ่งไปหาเลย
เฮ้ย step ไหน step ไหน step นี่เหรอป้าเรียบร้อยเพื่อนลงไปนอน เป็น
อู้โอ้อยู่ดีตายอยู่ดีๆเป็นอะไรไม่รู้โอ้
อัน <laughs> ผมพาบักไม่หายเลย
ไม่ใช่
บักแบบโอ้
เอ้ยนั่นไง GameRGhost ใช่ไหมวะไม่ใช่โอ้ย
ใช่ เป็นอนาคิงอะอนาคิงอะอยู่ในเรือเรือ
อู้เอื้อ
อนาคิงอยู่ในเรือตอนเนี้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันเป้าฟัน
โอ้ยลุงเตี้ยลุงเตี้ยไม่ลุงเตี้ยอ๋อลุงเตี้ยลาโลกไป โอเคอันนี้ผมฆ่าได้8 kill แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมาสู้กันใครกระบวนดาบใครเจ๋งกว่ากันอ๋อรอล
อ๋อนั่นไง GameRGhost
ูกข้าอ๋อ
ทำไมก็เจอกันตลอดผมไม่เคยเจอใคร
โอ้โห อ่ะฮาโดเคน
เดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ฮาโดเคนเอ้ยเจอฮาโดเคนมันคนละเกมแล้ว ตายแล้วเนี่ย ตายได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
ก็งงเหมือนกันนะเมื่อกี้อยู่ดีก็ตาย มันแหลก
ใช่มันแหลกนะ
ใครมันบินวะบินได้ไง ไง GameRGhost
เมื่อกี้แหลกกันนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ยลุงเป็นอะไรวะเนี่ย
อุ้ยระเบิดเลย รีบคิวทีมแดงให้หมดอ่ะนั่นแหละ รีบคิวให้หมดอ่ะ ก็จะอยู่ดีก็วาร์ปขึ้นมาอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กอยู่ไหนไอ้เด็กไอ้เด็ก
เฮ้ยยังไง
ไอ้เด็กไอ้เด็ก
โอ้
มากระบวนดาบใครดีกว่ากันโอ้ยกระบวนดาบใครดีกว่ากัน
เอาไปแก้ว
โอ้ พอละพอละ
เอาหลับ
เลิกคุยแล้ว กระบวนดาบใครดีกว่ากัน อุ้ย
โอ้เด็กเด็กเด็กเล่นยากมากลุงเตี้ยลุงเตี้ยเล่นยาก
ยากแต่ว่ามันถ้าเล่นเป็นที่โคตรมึน
มันฟันยากนะลุงเตี้ยแต่ว่าเวลาจะฟันคนอื่นนี่แบบมันจะไม่ทันมันวิ่งเร็วเกินอู้อู้เอือหลับ
เออ
เราเล่นดาบคู่เหมือนเดิมนี่ไง
แต่ผู้เฟี้ยวจะตาย นูบ
ไม่ตกใจ
นูบด้วย พี่
ไอ้ใครเนี่ย GameRGhost สวัสดี เราจะไม่ฆ่าเขาเพราะเขาแหลกอยู่เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยโดนลูกโอ้โอ้โอ้ยโดนอัดโดนอัดอู้อู้ อู้อู้เออ
โอ้ลุมดิ RIP เขาเลย ตายคู่เลย อันนี้คิวได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้แค่6เอง RIP เลย อันดับ4เอา4แขนเลยแล้วกัน
โอ้
แต่คือก็อยากจะ cast พวกเกมเลโก้อีกนะแบบเกมเลโก้อื่นเนี่ยคือ ชอบเกมเลโก้ดีแล้วก็ชอบ cast แบบ
ผมซื้อนี่ด้วยเลโก้มาเวลอะแต่ว่า
มาเวลก็ cast ไป
ยังไม่ได้เล่นสักที
มาเวล cast จบแล้ว ว่ามีเลโก้นี่อยู่เลโก้อะไรอะ
เฮ้ย GameRGhostTV เจอแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ระวังนะไอ้นี่สู้ยากอยู่สี่แขนเนี่ยอุ้ยผมเพิ่งเล่นอย่างนี้เลย ดูRIP เลยอย่ารอก่อนโอ้คิว
เออ
3-4ตัวเลย3 ตัวเลย
โอ้โหสี่แขนก็โทษอะ
สี่แขนโหดไง
หลับ
เฮ้ยจะจบแล้วครับจะจบแล้วแบบนี้จะจบแล้วครับ
โอ้
ผมนี่จะไปตัดต่อเลย เย้
รีบไปตัด Victory
แพ้
<laughs>
ทีมผมแพ้โอเคครับ
โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันละกันนะครับก็ เราจะมานี่เฉยๆแบบ ตามกิจกรรมครับว่า กิจกรรมให้ทำอะไรนะก็รับเกมมาก็ให้เราแคส ครับ โอเคครับก็เจอกันใหม่พัดไอ้ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะจะไม่มีเกมเพราะว่า cast เกมนี้อีกแล้วนะครับ แหลกโค้ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นดูด้วยครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ โอเคครับถ้าท่านผู้ชมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆของผมคลิปใหม่ๆของผมก็กดตรงนี้นะครับ ตามนะแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะว่าเขียนไปว่าอะไรก็ได้นะฮะก็ข้างล่างแล้วก็กดแชร์ที่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ